สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกับสาวโอ๋กับพ่อบ้านพี่น้องจ๋า วันนี้พ่อบ้านสาวโอ๋มาแล้ว พ่อบ้านสาวโอ๋อยากกิน
อยากกินหมกไส้ปลาครับผม
หมกไส้ปลาขี้ปลานิลล่ะพี่น้องจ๋า ฝีมือแม่ย่าอีกแล้ว
ฝีมือแม่ข่อยนี่แหละครับ
ฝีมือแม่ย่าพี่น้องจ๋า มาหามาลุ้นพร้อมกัน อันนี้สาวโอ๋เดี๋ยวเบิ่งได้พี่น้อง เพิ่นเอาไปนึ่งก่อนแล้วเพิ่นก็เอามาย่างให้มันหอมๆ พี่น้องจ๋า ขี้ปลานิลไส้ปลานิลนั่นล่ะจ้ะ ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย พุ้นน่ะ พี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ
หอมคัก
อุ้ยเนาะ หอม
ย่างใส่ใบตอง หอมหอม
ว้า เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ มา มาพี่น้องจ๋า มา สาวโอ๋ บ่หลายอย่าห่าง ยำ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย มานะ กินกับข้าวเหนียว อ่ะ นี่จ้ะพ่อบ้านค่ะ เอาคนละครึ่งก่อน โอ้ย มาพี่น้องมา ขี้ปลาไส้ปลานิล ตะกี้ทั้งไส้มันล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งใส่หอดผักอีตู่บ่เนี่ย ป๊าด มาจ้ะพี่น้อง ขอเลือกกันนะ
เดจนสิเข้ากล้อง พี่น้องเลยน้ำลายไหลนำ นี่พี่น้องครับ เดี๋ยวซิมกันเลยครับ
หน่อยลง เป็นไง
ขมๆ นิดๆ มันๆ
หอมเครื่องสมุนไพรพร้อม
แม่น
เราใส่พริกเผ็ดๆ
ออกเผ็ดๆ พอดี ถ้าบ่เผ็ดนี่ แนวเพิ่มเผ็ด โอ้
อร่อยเจ้า
ผู้ใดมาปลูกพริกได้งามแท้ ปลูกอยู่ป่าใดนี่สิไปหาเก็บ
เดี๋ยวขอป้อนหน่อยก่อน
อื้อหือ
เป็นไงคะ คำแรกก็กระซีดซาดแล้ว น้ำก่อนพี่น้องเอ๋ย
แซ่บ อื้อหือ
เอฟซีเป็นยังว่าอยู่สาวโอ๋ ว่าซั่น เจ้าก็อย่าสิกินเผ็ดหลาย สงสารลูกในท้องแน่ว่าซั่น แต่พยายามพี่น้องจ๋า ซอบๆ ลงมาแล้ว ความเผ็ด เออ ความเผ็ดจะพยายามลดลงมานะจ๊ะพี่น้องจ๋า อุ้ย เบิ่งพุ้นน่ะ อุ้ย นี่ตับมันเหรอพี่น้อง จักอีหยังมันเหรอพี่น้องจ๋า นี่ ก้อนขูด น่าจะเป็นตับมันหรือเปล่า โอ้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ
มันเนาะ
แซ่บ อุ้ย ข้าวเหนียว
โอ้ โอ้โห มันนุ่มๆ นิ่มๆ พี่น้อง
แม่น
นี่ เอ้า
หวาน
แซ่บครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ คุยคำใหญ่ๆ ว้าด ข่อยซีดซาดไหม อื้อหือ ขึ้นหูลัง
โอ้โห ผักใส่ครับ ผักใส่
ผักใส่บ้าน
ๆ ใส่ยอดมะระขี้นกครับ โอ้โห ว้า
หลีกทางให้พ่อบ้านข่อย
อื้อหือ
อื้อหือ ปาด ครั้งแรกได้ข่อยนี่ อ่ะ
ผม
เป็นไงข้าว
แซ่บ
ครั้งแรกของสาวโอ๋ได้กินขี้ปลาพี่น้องเลย นี่จ้ะ ข้าวอีก
หมกก็สิเป็นมันๆ
มันแซ่บเลยหิวข้าว
แซ่บครับ แซ่บอีหลี
แม่ย่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่พี่น้องแหละ มักแบบว่าใส่เครื่องหลายๆ อ่ะ บ่ค่อยเผ็ดแฮงพี่น้อง ไม่ค่อยเผ็ดมาก เป็นพริกชี้ฟ้าป่ะ ใช่ไหม
ไม่
พริกชี้ฟ้าแดงพี่น้องเอ๋ย
พริกชี้ดิน ลงหัวหอมพี่น้องจักหัวหนึ่ง
อื้อหือ แซ่บบอกพี่น้อง
หอม
กินคำแรกสองคำมันบ่เผ็ด ลงท้องเพิ่นนะเผ็ดจี๊ดเลย
หน่วยใหญ่ๆ ครับ
โอ้ย เผ็ดแฮง นั่นข่อยสะอึกแล้วบัดนี้
เพิ่มความมัน
บ่เผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอด มึงน้ำตาแตกเลย เอาพ่อบ้านลุย
คุยอีกสักคำมึง
เราก็ยอมแพ้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้
ต้องหมกเครื่องๆ หอมครับ
สุดยอด ไป ย้ำ